เชื่อไหมล่ะคะว่าจริงๆ แล้วจุลินทรีย์ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราเสมอไปนะคะ แต่ยังมีจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพที่เราควรรู้เพื่อการบริโภคอาหารที่มีจุลินทรีย์ดี เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ เอ๊ะแต่ว่าจุลินทรีย์ดีเนี่ยเราจะไปหาได้จากที่ไหนล่ะคะ มีใครใจดีจะแบ่งออยบ้างไหมนะ <laughs> ถ้าใจดีแล้วล่ะก็มากด subscribe กดแจ้งเตือนให้ออยก่อนนะคะ แล้วติดตามชมไปพร้อมๆกันใน Health Me Up เลยค่ะ อยู่กับออย ยานวีคุปตะเวทิน ในรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ค่ะ ในร่างกายของคนเรานั้นนะคะ มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ โดยมีทั้งจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย และจุลินทรีย์ที่ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราค่ะ ซึ่งเรียกว่าโปรไบโอติกนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าโปรไบโอติกกันค่ะ โปรไบโอติกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ให้ความหมายของโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่เพียงพอค่ะ จะทำให้เกิดผลประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ทางด้านสุขภาพ ซึ่งโปรไบโอติกนั้นนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ 1. แลคโตบาซิลัสค่ะ เป็นโปรไบโอติกที่พบได้มากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะในอาหารจำพวกโยเกิร์ต นมเปรี้ยว อาหารจำพวกหมักดองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่เราคุ้นเคยกันดีก็พวกผักเสี้ยนดอง ผักกาดดอง ซึ่งอาหารพวกนี้นะคะจะส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย และเหมาะกับคนที่ไม่สามารถย่อยแลคโตสในนมได้ค่ะ 2. ไบฟิโดแบคทีเรียมค่ะ สามารถพบได้ในอาหารจำพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมค่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวนค่ะ และ 3 ค่ะ แซคคาโรไมซิสนั่นเองค่ะ เป็นยีสต์ที่พบได้ในกลุ่มของโปรไบโอติกที่มีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องเสียค่ะ และบรรเทาปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งโปรไบโอติกมีความสำคัญกับร่างกายของเราอย่างมากเลยนะคะ เช่น ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อที่จะก่อโรคเนี่ยจับที่ผิวเยื่อบุลำไส้ โดยการสร้างเกราะป้องกันบริเวณเยื่อบุลำไส้ค่ะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายที่จะก่อตัวในร่างกายของเราค่ะ กระตุ้นระบบการย่อยอาหารโดยการสร้างเอนไซม์หลากหลายชนิดค่ะ และช่วยรักษาสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายที่เสียไป และช่วยกระตุ้นการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันค่ะทำให้มีการสร้างสารป้องกันและกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เข้าสู่ภาวะสมดุลได้ค่ะ เราจึงควรหมั่นเติมจุลินทรีย์ดีเข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารที่มีโปรไบโอติก ก็ได้แก่โยเกิร์ตบางชนิดค่ะ ชีสบางตัว ผลิตภัณฑ์จากนม กะหล่ำปลีดอง กิมจิ ถั่วหมัก ซุปมิโซะ และชาหมักค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอาหารที่มีส่วนผสมของโปรไบโอติกที่ต้องได้รับการรับรองจาก FDA หรือองค์การอาหารและยาด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าอาหารนี้มีโปรไบโอติกแล้วจะทานทุกวันนะคะ มันก็ไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วมีข้อควรระวังอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่น ไม่ควรทานอาหารหมักดองที่มีรสเปรี้ยวมากไปค่ะ เพราะอาจจะทำให้เสาะท้องแล้วก็เกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ อาหารหมักอาหารดองบางชนิดนะคะ อาจมีโซเดียมมากเกินไปค่ะ ควรจำกัดปริมาณการทานในแต่ละวันนะคะ ไม่ให้เกินมื้อละ 30 กรัมค่ะ หรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ และการทานอาหารรสเปรี้ยวมากๆนะคะ อาจเสี่ยงต่อผิวเคลือบฟันกร่อนได้นะคะ ดังนั้นควรดื่มน้ำหรือบ้วนปากหลังกินด้วยนะคะ ควรกินวันละนิดค่ะ และหลากหลายประเภทอาหารค่ะ เช่น วันนี้กินโยเกิร์ตค่ะ พรุ่งนี้กินชาหมัก จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายได้อย่างหลากหลายนะคะ และนอกจากเราจะกินอาหารเพื่อเสริมสร้างโปรไบโอติกแล้วนะคะ เราก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของเราที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้จุลินทรีย์ดีในร่างกายของเราลดลงอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานและมีน้ำตาลสูงค่ะ เพราะว่าในน้ำตาลและของหวานเป็นอาหารที่มีจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีอยู่นะคะ และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานสูงค่ะ ของทอดของปิ้งของย่างนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือการกินยาปฏิชีวนะค่ะ คนไทยส่วนใหญ่ค่ะ เวลาป่วยขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ก็ชอบไปซื้อยาฆ่าเชื้อมาทานเองค่ะ ซึ่งมันจะเป็นการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ดีในร่างกายของเราไปด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วควรกินยาตามคำแนะนำของแพทย์จะดีกว่าค่ะ หรือหากเจ็บป่วยไม่มากนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะร่างกายของเราสามารถฟื้นฟูได้เองตามธรรมชาติค่ะ โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ การกินโปรไบโอติกจึงเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้แก่ลำไส้ ช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ตัวที่จะทำร้ายและก่อให้เกิดโรค และไปช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ ในระบบทางเดินอาหารของเราได้นะคะ และอย่าลืมนะคะว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยบำรุงสุขภาพของเราได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีมีค่ามากกว่าเงินทองค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up เป็นห่วงทุกคนนะคะ